สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาอธิบายการกระตุ้น ด้วยสาหร่ายนะครับ ก็ถ้าเราเจอ ดอกนะครับเกาะกลุ่มเริ่มที่จะเป็นกลุ่มไข่ปลานะครับ ก็เป็นจุดไข่ปลาเล็กๆนะครับ เกาะกลุ่มเป็นก้อนเป็นก้อนพวกนี้นะครับ เราก็ สามารถที่จะใช้ตัวสาหร่ายนะครับ กระตุ้นนะครับ เพราะว่าเหตุผลที่หลักๆเขาใช้สาหร่ายนะครับ สาหร่ายเนี่ยมันจะมี ไซโตไคนินนะครับ ก็ไซโตไคนินตัวนี้นะครับ ก็ช่วยในการยืดนะครับ ยืด ในทางยาวนะครับ แล้วก็ขยายพวกนี้นะครับ ก็ถ้าเราใช้ในกลุ่มดอกเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ดอกเนี่ยนะครับ ก็คือ แทงออกมาเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้เป็นกลุ่มก้อนใหญ่ ก็จะทำให้ ดอกเนี่ยมีจำนวนที่ เยอะขึ้นนะครับ ในก้อนนั้นๆนะครับ ลักษณะการกระตุ้นด้วยสาหร่ายก็มีความจำเป็น มากๆนะครับด้วยสาหร่ายเหตุผลที่เขาใช้สาหร่ายในการกระตุ้นนะครับ ก็เป็นตัวช่วยส่งเสริมสนับสนุนตาดอกนั่นเองนะครับ ก็ระยะนี้นะครับเราก็สามารถกระตุ้นได้ดีนะครับ ในการกระตุ้นด้วยสาหร่ายนะครับ อันนี้ก็กิ่งดอกออกมาธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวภาพจะเบลอๆหน่อยนะครับ ก็ขอไปด้วยนะครับ พอดีผมใช้มือถือก็ ค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงนะครับอันนี้ก็ชัดนะครับภาพนี้ อันนี้ก็เริ่มเป็นจุดไข่ปลานะครับ บาง กลุ่มก็เป็นเหยียดตีนหนูนี่ครับ อันนี้ดอกธรรมชาตินะครับ ดอกสารเนี่ยยังไม่ทำงานนะครับ เริ่มที่จะ ตีปมรากเริ่มที่จะตีปมนะครับ ก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ช่วงนี้ต้นนี้ก็กระตุ้นน้ำไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็กลุ่มดอกนะครับ ออกจนถึงปลายกิ่งเลยนะครับ ก็ยังมี โผล่ขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับ บางกิ่งก็เริ่มที่จะโผล่บางกิ่งก็เหยียดตีนหนู โอเคนะครับ ลองไป ใช้กันดูนะครับ สาหร่ายนะครับ ก็มีสาหร่ายมีสารจับใบนะครับ แมกนีเซียมสังกะสี นะครับแมกเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ใช้สังกะสีและก็ตัวแคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็สาหร่าย สารจับใบใช้ 3-4 ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าไม่เจอ เพี้ย ปุยฝ้ายพวกนี้นะครับ ในกลุ่มดอกเกาะกลุ่มเพี้ยปุยฝ้ายเพี้ยแป้งพวกนี้นะครับ ก็จะเริ่มจับ ที่ดอก อันเนี้ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีนะครับ แต่ถ้าเราเจอว่ามีกลุ่มเพี้ยแป้งเพี้ยปุยฝ้ายพวกนี้เราก็จำเป็นต้องใช้สารเคมีนะครับ ก็อาจจะใช้ตัวพิโพนิวก็ได้นะครับ ตัวช่วยในการ กำจัดมดไปในตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้อัดน้ำไปเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าดอก ถ้าโผล่มาหมดนะครับกิ่ง ตาดอก ทุกกิ่งเนี่ยขึ้นมาหมดก็เยอะอยู่นะครับพอต้นอยู่ไว้ ต้นขนาดนี้นะครับเราไว้ ประมาณ 40-50 ลูกนะครับ อันนี้ก็ กิ่งยังแน่นนะครับเดี๋ยวก็สะสางกันหลัง หมดฤดูกาลนะครับ อันนี้ ก็ข้างบนก็เยอะนะครับข้างบนเยอะนะครับแขนงด้านบนเนี่ยผมยังสอย ไม่หมดนะครับแต่น่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับสอยเฉพาะที่ไม้ตะขอเกี่ยวถึงนะครับ โอเคนะครับอันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของการกระตุ้นด้วยสาหร่าย นะครับไซโตไคนินนะครับก็เลือกดูนะครับ ที่ผมใช้ก็จะเป็นของโซตัสนะครับโซตัสส่วนใหญ่โซตัสนะครับเป็นแบบน้ำนะครับเราจะใช้แบบน้ำกระตุ้นนะครับช่วงนี้ จะเป็นแบบผงเนี่ยเราจะนิยมใช้ทำ ในการทำชุดใบนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับอันนี้ก็ออก เนี่ยนะครับถึงปลายกิ่งนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องไว้นะครับปลายก็ต้อง กวาดทิ้งนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับลองไป ใช้กันดูนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ